สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกเช่นเคยนะคะ กับครัวบ้านๆของจิ๊บค่ะ วันนี้จิ๊บจะมาแชร์เมนูแซ่บๆนะคะ ก็คือยำเห็ดรวมหมูยอ หรือจะเรียกยำหมูยอใส่เห็ดรวมก็ได้นะคะ เป็นยำเห็ดอร่อยๆแซ่บๆค่ะ วิธีทำง่ายๆนะคะ สูตรน้ำยำง่ายๆแต่แซ่บมากๆเลยนะคะ ทำกินได้บ่อยๆเลยล่ะค่ะ ก่อนไปเริ่มลงมือทำจิ๊บฝากกดติดตามช่องเล็กๆของจิ๊บเพื่อเป็นกำลังใจให้จิ๊บด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราไปเตรียมลวกเห็ดกันไว้ก่อนเลยค่ะ เตรียมเห็ดนะคะ วันนี้จิ๊บจะใช้เห็ดเข็มทอง 100 กรัมนะคะนำมาตัดตีนออกค่ะ เห็ดชิเมจิ 100 กรัม ตัดตีนออกเหมือนกันค่ะ เห็ดนางรมหลวงหรือเห็ดออรินจินะคะ 80 กรัมนำมาหั่นเป็นชิ้นตามชอบเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ตั้งน้ำร้อนลวกค่ะ ลวกเห็ดรวมกันลงไปเลยนะคะ เห็ดเข็มทองถ้าเขาติดกันก็ฉีกๆออกด้วยนะคะ ลวกประมาณ 5-10 นาทีในน้ำร้อนนะคะ แค่นี้เห็ดก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็จะลวกไว้นะคะ ขณะที่เราลวกไว้นะคะ จิ๊บจะมาหั่นหมูยอค่ะ วันนี้จิ๊บใช้ 80 กรัมนะคะ วันนี้จะกินไม่เยอะนะคะ หั่นเสร็จแล้วก็เอาหมูยอลงลวก 3 นาทีสุดท้ายก่อนจะตักขึ้นนะคะ เพราะหมูยอเขาสุกอยู่แล้วนะคะ เรานำไปลวกเฉยๆนะ พอเห็ดกับหมูยอสุกก็ตักขึ้นเลยค่ะ จิ๊บจะใช้ตะแกรงตักแบบนี้นะคะ ตักใส่ชามที่เป็นรูนะคะ จะได้สะเด็ดน้ำออกค่ะ แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเราจะไปตำพริกกระเทียมกันค่ะ จิ๊บใช้พริกแดง 12 เม็ดนะคะ หรือใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ กระเทียม 8-10 กลีบนะคะ ใส่ในครกแล้วก็ตำหยาบๆค่ะ หรือจะตำละเอียดก็ได้นะคะ ยิ่งตำละเอียดเนี่ยยิ่งจะเผ็ดนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยก็พักไว้ก่อนค่ะ เรามาหั่นมะเขือเทศนะคะ วันนี้จิ๊บใช้มะเขือเทศลูกใหญ่นะคะ จิ๊บใช้ครึ่งลูกค่ะ หอมใหญ่ จิ๊บใช้ครึ่งหัวค่ะ นำหั่นเตรียมไว้เลย มะนาว 1 ลูกค่ะ หรือใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ ของจิ๊บน้ำดีมากๆเลย จิ๊บเลยใส่ 1 ลูกค่ะ ขึ้นช่าย 2 ต้น ต่อไปเราไปเริ่มยำกันเลยค่ะ เตรียมชามผสมนะคะ ใส่พริกกระเทียมที่เราตำไว้ลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บครึ่งช้อน จิ๊บไม่ชอบหวานนะคะ ถ้าใครชอบหวานก็เติมได้เลย ผงชูรส 1 ช้อนชา ไม่กินไม่ต้องใส่นะคะ น้ำต้มสุก 2-3 ช้อนค่ะ น้ำปลา 1 ช้อนค่ะ จิ๊บจะใส่น้ำปลาร้านะคะ ประมาณ 2 ช้อนนะ หรือประมาณครึ่งทัพพีค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายค่ะ ใส่มะนาวนะคะ จิ๊บจะใส่ลงไปทั้งเปลือกเลยนะคะ 1 ลูก อันนี้ก็เพิ่มรสได้ค่ะ ต่อไปใส่มะเขือเทศกับหอมใหญ่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนๆให้เข้ากันนะคะ พอคนเข้ากันเสร็จแล้วตอนนี้ก็สามารถชิมรสคร่าวๆได้เลยค่ะ ว่าเราชอบรสแบบไหนก็สามารถเพิ่มรสได้เลยค่ะ พอได้รสที่ชอบแล้วใส่เห็ดกับหมูยอที่เราลวกไว้ลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันแล้วนะคะ ใส่ขึ้นช่าย 2 ต้นที่เราหั่นไว้ค่ะ แล้วก็คนให้พอเข้ากันค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำเห็ดหมูยอค่ะ ก็เตรียมจัดใส่จานเสิร์ฟได้เลยนะคะ นี่เทใส่จานแซ่บนัวเข้ากันดีมากๆเลยนะคะ กินเห็ดดีมีประโยชน์อย่างที่จิ๊บบอกนะคะ สามารถทำกินได้บ่อยๆเลยค่ะ ยังไงเพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ